สบายดีพี่น้องเบิร์ดสกูทุกคนพี่น้อง <laughs> ที่เขามารับชมเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้า
เออ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็สิไปไสเฮ้ย
ครอบครัวหันษา
สิไปต่อบัตรจ้า
วันนี้ ธุรกิจ
ไปต่อบัตรเด้อพี่น้องเดี๋ยวอยู่ต่อจะคืนหนึ่งก่อนเนาะ
คืนสองคืนพละ
เป็นสาม
ที่ว่าอันสิไปอันชื่อเค้กอัน
เออ
ให้อันพ่อน้องคิงให้น้องคิงเพิ่นอันไปกราบพ่อซื้อพวงมาหลอกมาไล่คือ เอฟ ซี บาทแล้วต้องพาร้านไปก่อนพี่น้อง
เออ ก็สิได้เมื่อกับเพราะว่า
ที่แรกก็ว่าอยากเมื่ออะไรเหตุมันให้แล้วก่อนพอดีว่าวันเกิดพ่อเพิ่นเอามืออื่นนี่พอดีนะ
เออ อืม
น้องคิงกะ บ่ได้เห็นพ่อเฮิงแล้วก็เฮ็ดให้พ่อซะเอาเค้กมาให้พ่อเป่า
อืม
รอติดตามกัน
เพชรนะพี่น้องเนาะ <laughs> โซเฟอร์เฮา
เออโรดไปใส่มา
เออ
โชเฟอร์
ใส่
โซเฟอร์เด้อพี่น้อง
ไทยดอก
แล้วแต่อัน อันนั้นลูกลูกรถเนาะเขาเอิ้นเนาะลูก ลูกรถสิพาไปใส่
คนโสดพาไป
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
อ่ะ ไปกับขับรถเด้อพี่น้อง
จ้องอันนี้
ทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อทุเรียนต่อเนาะ
โลละร้อย
หมอนทองโลละร้อยพี่น้อง
อยู่อยู่บ้านเฮานั่นบ่ได้ดอก
บ่ได้นะแพงเนาะ
แพงแฮง
เอออันโลร้อยสามสิบกว่า ไปอันไอเพชรไปเชียว
เอาเอาตัวมันสุกกินได้เลยนะ
อืม หมอนทอง โลละ ร้อยสามสิบเด้อพี่น้องเด้อ
ที่อยู่นั่น
อามนพี่น้อง
บ่ส่งดอกคนเนาะ เขาเห็ดขักเนาะเฮ้ยเนาะ
ก็เป็นบัวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวพอดีสิ คุณเอาว่าคะแนนห้อง ร้านนี้คนเยอะ
บรรยากาศทางร้านกันพี่น้อง อืมพี่น้องนี่มาอีกร้านหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โลเท่าไรคะเนี่ย อันนี้คือแพงกว่าตัวนั้นเนาะ
<laughs>
คนละเกรดเนาะ
หน่วยสวยๆเลยพี่น้อง ทุเรียนเพียบเลยพี่น้อง
อ้าวเฮ้ย ซื้ออันนี้เนาะ
หมากอย่างนี้ ไม่เคยกินเนาะ
มันออกสมๆหวานๆหมา
อ่ะหมากยังกับพี่น้องคอมเมนต์มาบอกนะพี่น้องเด้อ
มันหมักเป็นผลน่ะ
ไปอีกร้านหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม
งามแท้นี่
หมอนทองพี่น้องใส่ตู้แก้วเลยเนาะ
โลละสามร้อย
มันได้สูดดมบ่แล้วนี่
อืม
เอออันนี้ตัวนี้ละคือ
อืม
โอ้มันแหย่แล้วสุกแล้ว
แมน
แยกออก
ตัวนี้โลละสามร้อยเลยพี่น้องเด้อ
กินมันบ่ได้
ได้อันนี้มือสองมือทุกคน
มันมันสิมั่นใจกว่าเนาะ
ตัวนี้สิมีแต่เนื้อเลยเนาะ
เอาแบบประมาณสองมือนะสองหน่วยอ่ะ
แล้วเจ้า
อันนี้มืออื่น
เมื่อนี้ล่ะ
เอออันนี้เลือกได้แล้วเอออันนั้นดี
ป้าบ่าวจะเหมาเนาะ
อ๋อครับครับเออครับเพราะว่ามันจะเจอทางเมียนะ
แกะค่ะอันสองหน่วยแล้วมันต้องแกะค่ะ
เนื้อล้วนๆเลย
แม่นค่ะ
ค่ะอีหรอ
เอาอีกสองหน่วย
โอ้ยอยาก
เนื้อล้วนๆโลละสี่ร้อยบาท
ไม่เจ้าก็อ่านออกว่า
เอ้า เป็นยังสิบ่ออก ขายลอตเตอรี่เลยพี่น้อง
สิให้ลูกชายจับเลย
เรียก
เอาจับลูกสิบสองล้าน
อันนี้ภูเขาไฟ
โป๊ะ
ใบละเท่าไหร่
โป๊ะ
ใบละหนึ่งร้อย
สี่สี่
ภูเขาไฟอยากกินอันนี้แม่
สี่สี่สี่ลูกใบไหน
นี่นี่นี่
เกตเลย เอาไปไปดูไอ้พวกนี้ของแท้เลย
ไปเลย
จับไหมลูก
พอเป็นเห็นมันได้กินพระเจ้า
ให้เพิ่นจับก่อนให้เพิ่นจับก่อนเพิ่นจับใบไหน
จับเอาจับเอาไปหนึ่ง ไปโยของเราเลย
เลขงูได้ไหม เลขห้าแล้ว ใบเท่าไหร่ดิ ได้ละหนึ่งร้อยบาท นี่
เอาอีกใบหนึ่งบ่ อ๋อให้พ่อใบหนึ่ง
เขาสิบ่มีเงินเมื่อบ้านเขาดิ
เออมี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 
จะได้ลูก
แม่แล้วไปเอาตัวมันเพิงเนาะ เอา เอาดีๆเอาดี
เอาลูกนี่
ๆเออโอเค เอออย่าไปยอมมัน
ขอได้กินพวกเนี้ยด้วยอันนี้
ปาดเงาะ
ซื้อเงาะนั่นเด้อให้เพิ่นให้ สามโลร้อย เอาสามกิโล เอาไปกิน
ทุเรียนเล่าหวานแซ่บขนาดพี่น้องเลย เอาก็มาซื้ออ่าเงาะต่อเด้อจ้าเที่ยวเมื่อฟังเล่าว ฟังเล่าวผลไม้แพงแพงเด้
พ่อรับไปขายเท่าไหร่ก่อนหกสิบแปดสิบก่อน
ป้าดตัวจักหน่วยนี่สั่งนี่
ทั้งหมดบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดหน่วยป้าดคือคักแท้นี่
เต็มที่แล้วจ้า
เฮาสิกินเบิดบ่ว่าแค่เจ็ดหน่วย
ก็สิ มากินอยู่ริมโค้งเด้อพี่น้องเด้อมาทุเรียนเด้อพี่น้อง
อันนั้นตรงนี้ตรงที่พอวันเรามาบินโดรนจำได้ว่า
เออแม่นเลย
เออกระแถวนี่นะเราบินโดรนตอนเรามานะ
เจ้าก็
ตรงข้ามกัน ตอนที่เรามาถ่ายตรงนี้
ทางอัน อันนั้นบ่แม่นว่าทางสารทางโพสทางไปจัง
โรงหมอพุ่น
ว่าจำได้แล้วว่าเรามา
มาเด็กๆมานั่งเร็วๆ นั่งลง
เดี๋ยวให้ให้หน้าท้ายคลิปขึ้นมาก่อนนะเฮาเดี๋ยวแป๊บแป๊บ พอตัดอันนี้อยู่
สุดท้ายก็ได้มายืนฟังนี้เนาะก็น่ากับพี่น้องเอ้ย
เออมันกินนะอ้วนเอ้ยบอกอันนี้แน่ว่า
แต่เก่ามีแต่คอยเห็น
อ้วนซื้อทุเรียน
ฮะ อ่าอันก็
สองพันบาท
อ่า อันนี้นะภูเขาไฟเด้อพี่น้อง
ภูเขาไฟเนาะ
อันนี้ภูเขาไฟของศรีสะเกษอันนี้ครับ
เออ
แต่อันนี้ของระยอง
อันนี้ของระยองอีก
ของระยองเนาะ
อืม
วัดสองพันบาทซื้อเจ็ดหน่วยพี่น้อง
เบิด สองพัน กว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดหน่วยเนาะในรถก็ยังเหลือเด้อพี่น้องเด้อ
อืมอันไปให้แม่เนาะ
อ๋อแม่น
ไปแม่เฒ่า
ไว้แม่เฒ่าบัดพาเมื่อพุ่นละสิเอา
แมนซื้อสองหน่วยอยู่ในรถแล้วก็บาง
ไปฝากแม่เฒ่า
เออตื่นแล้ว
เงาะน้ำ ซื้อบางเงาะน้ำสามโลร้อย เป็น
แพงทำแพง
ของผู้ใหญ่ใจดีเด้อเป็นของผู้ใหญ่ใจดีแม่บุญเด้อ
ทำแพงแล้วก็ทำทำแพง ทำแพง
แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
เออเพิ่นให้เต็มที่
ทำแพง ทำแพงแล้วก็
แม่น
กินเต็มที่เลยเพิ่นบอก
ทำทำแพง
ก็เลยจัดให้เลยค่ะเพิ่นบอกเต็มที่เฮาก็ต้องจัดให้เพิ่นเต็มที่สา
<laughs>
ธุให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
แม่นแหละเพิ่นมามื้อนี้ก็
โอ้เช่นกันเด้อจ้า
เงินที่เพิ่นให้มาก็
ศาสตร์บ่ได้เอามาพี่น้อง
มาซื้ออยู่ซื้อกินคือ พี่น้องเห็นเนาะฝากมาเนาะ
แม่นคืออันเงินนั่น เงินหมื่นหนึ่งนี่คือเพิ่นส่งมา
เออ
ธรรมชาติอีหลี
ไว้ให้ซื้อกินโดยเฉพาะ
เออ
มาให้กิน รวมเบิดทุกคนเลยเนาะ
บอส
แม่นค่ะ
เฮาเฮาตั้งใจอยากได้วิว อันให้พี่น้องเบิ่งอะนะเบิ่งน้ำโขงเลย
เออ
ศาสตร์ก็บ่ได้เอามาเพราะว่าบ่ตอนแรกบ่ได้คิดว่าสิมานั่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
มันจังธรรมชาติเนาะ
เห็นมันบ่มีแดดก็เลยพาเอานรกมานั่งเล่นนี่เลยเพราะว่ามันเป็นหม้องออกกำลังกายได้นี่ค่ะเออ
แม่นเลย เอ่อสถานที่ออกกำลังกายเลยพี่น้อง
แม่นย่าง เอ้ยพักกัน
นะ
อันก็ส้มลมเย็นก่อน
วางหันวางหันนี่คันใดได้
นี่นั่นบ่ได้
บ่เป็นหยังดอกห้องให้
พี่
อ้าว
หลานสักเอา
พี่ กลาง
กลางเลยพี่น้องตั้งวงเลยเนาะ
เออเอาทางวง
ตั้งวงกินทุเรียนแม่นตั้งวงเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละพี่น้อง
อาคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้อง ช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องลงบ๊ายบาย <laughs>